ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาในระดับปริญญาเอกภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รอบเพิ่มเติม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รอบเพิ่มเติม โดยคณะและสาขาที่เปิดรับสมัครได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ภาคปกติ ภาคพิเศษ สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานและวัสดุ ภาคปกติ ภาคพิเศษ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ภาคปกติ ภาคพิเศษ กลุ่มวิชาวิศวกรรมโยธา กลุ่มวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ กลุ่มวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า กลุ่มวิชาวิศวกรรมวัสดุ กลุ่มวิชาวิศวกรรมเครื่องกล กลุ่มวิชาวิศวกรรมเคมี คณะบริหารธุรกิจ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ภาคพิเศษ กลุ่มวิชาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ กลุ่มวิชาการตลาด กลุ่มวิชาการจัดการ กลุ่มวิชาการบัญชี กลุ่มวิชาระบบสารสนเทศ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาอาชีวศึกษาภาคปกติ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ หลักสูตรนานาชาติ ภาคพิเศษ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเคมีประยุกต์ภาคปกติ กลุ่มวิชาเคมีและนาโนเทคโนโลยี กลุ่มวิชาเคมีวิเคราะห์และสิ่งแวดล้อม กลุ่มวิชาเคมีชีวภาพ สาขาวิชาเทคโนโลยีวัสดุและนวัตกรรมภาคปกติ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสีและการออกแบบภาคปกติ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เข้าดูเรทได้ที่ www.grad.rmutt.ac.th ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กระทรวงเกษตรหารือคณะกรรมการสอท.ชุดใหม่พร้อมขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมการเกษตร นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะกรรมการและผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมประชุมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารชุดใหม่โดยได้มีการหารือถึงการพัฒนาความร่วมมือเกี่ยวกับโครงการความร่วมมือที่ได้ดำเนินการก่อนหน้านี้3โครงการได้แก่ 1 โครงการเกษตรแม่นยำ2ล้านไร่โดยจะขยายเป้าหมายโครงการจาก2ล้านไร่เป็น5ล้านไร่ 2 โครงการ1กลุ่มจังหวัด1เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรอาหารครอบคลุม18กลุ่มจังหวัดทั่วประเทศ 3 โครงการอุตสาหกรรมสีเขียว อย่างไรก็ตามความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นนโยบายร่วมกัน โดยมุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการและภาคเกษตรกร เพื่อยกระดับเกษตรกรของไทยสู่อุตสาหกรรมการแปรรูป และสร้างมูลค่าเพิ่มสู่เกษตรกร รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี